สวัสดีครับผม 7cat นะครับ คลิปนี้มาแนะนำสถานที่เก็บเลเวลในช่วง 100 ถึง 120 นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยได้เวลเท่าไหร่ นอกจากทำ quest แล้วก็จะอยู่ที่นี่แหละฮะ Nightmare Pyramid นะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงทราบแล้ว แต่ก็มีหลายท่านที่ยังไม่ทราบไม่เคยมาที่นี่นะฮะสำหรับวิธีมานะครับให้ผู้เล่นเริ่มจากมอลอกเข้า warp บนสุด เดินเข้าไปในพีระมิดนะฮะ จากนั้นเข้าไป warp กลาง สถานที่เปลี่ยนโจร เมื่อผู้เล่นเข้ามาแล้วนะครับ ให้ลงล่าง1 warp พอถึงตรงนี้ให้ผู้เล่นคุยกับแมว เขาก็จะเก็บเงินเรา 5,000 เซนนี ซึ่งเราเนี่ยจะเสียเงินทุกครั้งนะครับ เมื่อเราลงไปในแต่ละครั้ง เมื่อผู้เล่นเข้ามาแล้วนะครับ ผู้เล่นก็จะอยู่ตรงนี้ อย่างที่ผมเคยแนะนำในคลิปก่อนๆนะฮะว่าเข้ามาปุ๊บให้ผู้เล่นเนี่ยรับ quest กำจัดมอน เริ่มจากคุยกับแมวนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่2 quest quest ที่ 1 คือกำจัด Verit 20 ตัว ส่วน quest ที่ 2 ก็กำจัด Essence Mummy หรือมี่แดง 20 ตัว จะอยู่ในชั้นที่ 2 นะฮะ ให้ผู้เล่นเนี่ยกดรับไว้หมดเลยก็ได้ ตีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ รับไว้ไม่เสียหาย หลังจากนั้นก็ไปเก็บเลเวลนะครับ ถ้ามีตี้ก็ให้เข้าตี้ไปช่วยกันเก็บนะฮะ แต่ปกติแล้วเนี่ยในแผนที่เนี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปาร์ตี้รับกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาโซโล่ แต่แนะนำนะครับถ้าจะเก็บเวลจริงจังให้ตั้งปาร์ตี้นะครับช่วยกันตี โดย monster ชั้นที่ 1 จะเป็น Nightmare Verit Level 115 เป็น monster ขนาดกลาง Undead monster ตัวนี้ให้ผู้เล่นใช้ศักดิ์สิทธิ์หรือธาตุไฟมาตีนะครับ แต่ถ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะแรงกว่าอยู่ที่ 150% ใช้ธนูศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็ชนแก้วก็ได้นะครับ แต่มอนไม่โหดนะครับ มอนตัวนี้ไม่โหดไม่ต้องกังวลนะ ไอเทมที่ drop จากมอนตัวนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีหัวใจหมา อัตราการ drop อยู่ที่ 90% ซึ่ง drop ง่ายมาก ไม่ต้องกดกัมมันก็ drop เรื่อยๆ ราคาตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆที่ผมมาฟาร์มขายนะครับ จะอยู่ที่ 800 เซนนีซึ่งถือว่าเยอะมากนะฮะ แต่ราคาตอนนี้มันลดไปเยอะมาก คนที่เขารับหัวใจเนี่ยเขาก็จะเอาไปทำยานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีใบไว้แล้วก็ที่จับไอซิสนะครับที่มันมีราคา โดยที่จับไอซิสเนี่ยจะอยู่ที่ 1-200K แต่ถ้าผู้เล่นจับติดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 700K ถึง 1M เลยนะฮะ แล้วแต่ราคาตลาดเนาะ มอนสเตอร์ตัวต่อไปนะครับ Nightmare Minotaurus เป็นวัวนะฮะเลเวล 121 ขนาดใหญ่ธาตุไฟประเภทสัตว์ มันก็ไม่มีอะไร drop เป็นพิเศษนะครับ นอกจาก Two Hand Axe ซึ่งใน C3 เนี่ย Two Hand Axe ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก แต่ในอนาคตนะครับจะมีขวาน crimson เข้ามา ส่วนการ์ดตัวนี้ก็จะ drop เป็นการ์ดวัวธรรมดา ในอนาคตก็มีการ์ดอัปเดตเข้ามาอยู่แล้วนะฮะ ก็รอกันนิดนึง นอกจากนั้นนะครับในชั้นนี้มันก็ยังมี Nightmare Mummy ซึ่งเป็น monster ขนาดกลางผีดิบ ใช้ไอเทมแบบเดียวกับ Verit มาตีเลยนะฮะ คือแพ้ไฟแล้วก็แพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ ผู้เล่นสามารถเก็บเวลที่ชั้น1เนี่ยได้ตั้งแต่เลเวล100 จนถึง 120 นะครับ เพราะมอนที่เนี่ยมันตายง่าย ส่วนใหญ่นะครับก็จะเน้นแค่ Verit ส่วน monster วัวสำหรับอาชีพนักธนูนะครับ ถ้าคุณใช้ลูกธนูศักดิ์สิทธิ์มายิง Verit เนี่ยมันจะเข้า 150% แต่ถ้าคุณนำมายิงวัวนะครับมันก็จะเข้าแค่ 100% เพราะวัวเนี่ยมันแพ้ธาตุน้ำ คือถ้าคุณ arrow แล้วไม่ตายอาจจะจบที่ 2 ฮิตนะครับ แต่จริงๆก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ เพราะมอนในชั้นเนี้ยมันเกิดเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งคนน้อยด้วยนะครับ มันจะเหมือนกับว่าเวลาเรามาฟาร์มเนี่ยมอนใน map มันก็จะเป็นของเรานะฮะ ถ้าคนมันไม่มี จริงๆก็ลากได้เยอะมากนะครับ ผมเองก็ลากอยู่ตลอดเวลานะครับ แค่รีบจบมอนให้ไว แล้วก็ไปหามอนใหม่ ส่วน monster ในชั้นที่ 2 ก็จะเป็น monster ที่เลเวล130 ขึ้นไป ในชั้นนี้มันก็ไม่ค่อยคุ้มสำหรับการมาเก็บเลเวล ซึ่งปกติในชั้นใต้ดินธรรมดาที่ไม่จะเป็น Nightmare นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนมาล่าหรือเก็บเวลสักเท่าไหร่นะครับในชั้นนี้ ส่วนใหญ่นะครับที่เขาจะมาเนี่ยเขาจะมาล่าบอส ซึ่งเป็นบอสอมรา ส่วนใน Nightmare ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็น Nightmare amonra เขาก็จะมาล่าบอสกันนะฮะก็แนะนำนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยมาเก็บเวลที่นี่ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 120 นะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะฮะ ที่สำคัญคนไม่เยอะด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมและอย่าลืมกดถูกใจและกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ